ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับปส919พออากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง919กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉชั้นชัชนเชิแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในตุกตพื้นที่รัฐทุกปัญหาค่ะภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยผู้บังคับบัญชาสำนักง,งานพัฒนาภาคสารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโรหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษา72พรรศา, 12, า28กรกฎาคม2567 ร่วมกับอำเภอดอยหลอเหล่ากาชาติจังหวัดเชียงใหม่ภาพบริการโรหิตแห่งชาติที่10จังหวัดเชียงใหม่ณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอดอยหลอจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่ตอไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่25สำนักง,งานพัฒนาภัก2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการตรวจพื้นที่และความเหมาะสมของโครงการงานกเกษตรผสมผสานเพื่อจะดทำแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ2568ณพื้นที่ตำบลพระาธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะต่อเน,นื่งกันที่ภารกิจต,ต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยจิตอาสาพระราชทาน904และชุดบรรเทาสาธารณาภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ส5าสำนักงานพัฒนาภาค3าหน่วยบัญชาการทหารขนานำรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ประสบป,ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จากปัญหาภัยแล้งนาบ้านใหม่มหาวันหมู่12ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุง้งจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ